สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้คุณครูโจนะครับจะมาสอนวิชาทัศนศิลป์นะครับ ส่วนเราจะเรียนในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ นักเรียนสามารถดูหนังสือประกอบได้นะครับ จะอยู่ในหน้าที่ 45 นะครับ เราจะเรียนกันในเรื่อง เอกภาพ ความกลมกลืน ในงานปั้นและงานสื่อผสมนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานปั้นนะครับ งานปั้นแบบเด็กๆนะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็นช่างปั้นที่เป็นมืออาชีพแล้วนะครับ เป็นศิลปินมืออาชีพ นักเรียนจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่นะครับ จะมีความละเอียดต่างกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นงานสื่อผสมนะครับ เป็นงานกระดาษเอามาจัดให้เป็นสร้างสรรค์ให้เป็นงานศิลปะนะครับ อันนี้ก็เป็นสื่อผสมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มีอุปกรณ์หลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับ กลายเป็นงานศิลปะขึ้นมานะครับ มาดูงานประติมากรรมนะครับ ประติมากรรมเป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะครับ ในทัศนศิลป์นะครับก็จะเป็นงานที่แสดงออกถึงความรู้สึก จากการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับเป็นงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมาก็จะมีลักษณะเป็นงานสามมิตินะครับสามมิติคืออะไรสามมิติก็จะมีความกว้างนะครับ ความยาวนะครับ ความหนานั่นเองนะครับงานที่ออกมาส่วนมากก็จะเป็นแสดงออกมาโดยการปั้นนะครับนี่เห็นไหมครับ การปั้นจะเป็นสามมิติเห็นรอบตัวรอบด้านมีหนา ความหนาความกว้างความยาวนะครับยังมีการแกะสลักอีกนะครับการแกะสลักก็จะเห็นเหมือนกันเป็นสามมิติเหมือนกันนะครับ มีความยาวหนานะครับนอกจากปั้นแกะสลักแล้วนะครับ ก็ยังมีนี่ครับการหล่อนะครับ นี่คือการหล่อนักเรียนอาจจะเคยทำนะครับ บางคนอาจจะเคยทำที่เป็นหล่อพวกตุ๊กตาตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ แต่งานหล่อเนี่ยสามารถใช้วัสดุอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น งานที่เอาส่วนประกอบต่างๆนะครับ มาประกอบกันให้เป็นงานศิลปะ สามมิติอีกแบบหนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนหลายๆอย่างเอามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะก็ได้นะครับ วิวัฒนาการของประติมากรรมในประเทศไทยนะครับ เรามาลองมาดูกันนะครับ วิวัฒนาการของประติมากรรมในประเทศไทยนะครับ ก็จะมี 2 แนวทางนะครับ ก็คือ 1. ประติมากรรมไทยแบบประเพณีนะครับ 2. ประติมากรรมไทยแบบร่วมสมัยนะครับนักเรียนลอง จำไว้นะครับ ก็จะมีประติมากรรมไทยแบบประเพณี แล้วก็ ประติมากรรมไทยแบบร่วมสมัยนะครับ ประติมากรรมไทยแบบประเพณีนะครับ ประติมากรรมไทยแบบประเพณีนี่คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นผลงานนะครับที่สร้างสรรค์สืบต่อๆกันมานะครับ ตั้งแต่สมัยต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนมากก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของ พระพุทธศาสนานะครับ เรื่องของพระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับคติความเชื่อของคนไทยนะครับ ส่วนลักษณะผลงานจะมีความแตกต่างนะครับ ไปตามค่านิยมในแต่ละสมัยนะครับ ซึ่งประติมากรรมไทยแบบประเพณีนะครับ ก็จะแบ่งได้2ประเภทดังนี้นะครับ 1.1 นะครับ ประติมากรรม รูปร่างจากคนนะครับ แล้วก็ 1.2 ประติมากรรมตกแต่งนะครับ มาดู ประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปก็ จะทำมาจากวัสดุที่ แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนพระพุทธรูปอันนี้ก็จะเป็นงานแกะมาจากไม้นะครับ ก็จะมีการผุกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ นี่ก็ เป็นงานแกะไม้แต่จะเป็นแกะแบบนูนสูงนะครับ ก็จะมีบางส่วนที่ยังติดอยู่กับพื้นนะครับ อันนี้ก็แกะมาจากโอ้โหท่อนไม้เลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ ส่วนภาพแรกก็จะเป็น แบบลอยตัวนะครับ จะเห็นรอบด้านเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นงานแกะ สลักจากไม้เหมือนกันนะครับ แต่จะแกะเอาเฉพาะส่วนพระพักตร์ของท่านนะครับ ไม้ที่นำมาใช้แกะส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่เป็นมงคลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแกะจากไม้สักนะครับไม้สักทองนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ายังมีเค้าโครงของรูปร่างจากคนอยู่นะครับ ก็จะมีหน้าตามีแขนมีขานะครับมีหูนะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนอันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าจะเป็นวัสดุที่แกะมาจากหินนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นพระพุทธรูป ปางนาคปลกนะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นมีนาคมาคอย ปกคลุมคุ้มครองนะครับ อันนี้แกะมาจากหินทรายนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป ที่แกะมาจากหินแต่ว่าจะเป็นหินคนละชนิดกันนะครับอันนี้ก็จะน่าจะเป็น หินอ่อนนะครับ ส่วนนี้ก็ เป็นพระพุทธรูป ที่แกะมาจาก หยกนะครับ เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งเป็นหยกนะครับ อันนี้เป็นพระพุทธรูป พระแก้วมรกตนั่นเองนะครับ เป็นหยกสีเขียวนะครับ ตอนนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่ วัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าใครได้มีโอกาส ไปชมก็ลองไปแวะ กราบไหว้ท่านดูนะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พระพุทธรูปอยู่นะครับแต่ก็จะใช้วัสดุที่สร้างพระพุทธรูปต่างกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูป ที่ทำจาก สำริดนะครับ สำริดก็คือจะใช้ ส่วนผสมของทองแดงแล้วก็ดีบุกนะครับเป็นหลักนะครับ แต่ว่าช่างบางท่านก็อาจจะมีส่วนผสมของ สังกะสีแล้วก็ตะกั่ว นะครับ แล้วแต่ช่างก็จะใช้แบบไหนนะครับ ที่ทำเนื้อสำริดก็เพราะว่าจะได้คงทนแล้วก็อยู่นานกว่าพวกเนื้อไม้แล้วก็ หินนะครับ ส่วน ภาพนี้นะครับ ก็จะเป็น พระพุทธรูปเนื้อทองเหลืองนะครับ ก็ใช้ทองเหลืองในการหล่อขึ้นมานะครับ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างของสีนะครับสีของโลหะแต่ละชนิดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ นักเรียนลองดูนะครับ ว่าสีก็ต่างจากสองภาพแรกนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปนี้ สร้างมาจากทองคำแท้ๆเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูป ที่ใช้ทองคำ มาสร้างเนี่ย น้ำหนักมากที่สุดในโลกเลยนะครับ ชื่อว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรนะครับ ใช้ทองคำ แท้ๆหนักประมาณ 5.5 ตันนะครับหรือว่า 5,500 กิโลกรัมเลยนะครับ อยู่ที่ท่านจะประดิษฐานอยู่ที่ วัดไตรมิตรนะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนักเรียนอยากไปดูพระพุทธ รูปเนื้อทองคำแท้ๆนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็ลองไปแวะชมดูนะครับกราบไหว้บูชาท่านนะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนที่เป็นพระพุทธรูป อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาจาก ปูนนะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีขนาดใหญ่โตมากนะครับเพราะว่าปูนเนี่ยก็จะ มีราคาที่ถูกกว่า สำริดหรือว่าทองนะครับ สามารถใช้วัตถุดิบที่สร้างได้องค์ใหญ่โตมากนะครับ นักเรียนนี่ก็ เป็นพระพุทธรูปปูนเหมือนกันนะครับปูนปั้นนะครับนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเห็นต้นตาลไหมครับ สูงกว่าสูงเกือบ เลยต้นตาลไปอีกนะครับเพราะว่าปูนนี้จะหา วัสดุได้ง่ายกว่า นะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปปูนปั้นเหมือนกันนะครับสมัยสุโขทัยนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ท่านจะอยู่ใน ท่วงท่า ลีลาการกำลังจะก้าวเดินนะครับ พระพุทธรูปปางนี้เขาก็เรียกว่าพระพุทธรูปปางลีลานะครับ ถ้านักเรียนเคยไปพระพุทธมณฑลที่นครปฐมนะครับก็จะเห็นพระพุทธรูปปางนี้นะครับแต่ว่า ก็จะสร้างจาก วัสดุที่เป็นโลหะนะครับเพราะว่าจะทนแดดทนฝนได้มากกว่านะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคน อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเทวรูปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทวรูปพระนารายณ์นะครับ หรือว่า อีกชื่อหนึ่งก็คือ พระวิษณุนะครับ อันนี้นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่ายังมี รูปร่างเค้าโครงจากคนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่ หล่อมาจากสำริดนะครับ นักเรียนยังจำได้ไหม ว่าสำริดมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ทองแดงนะครับแล้วก็ ดีบุกนะครับเป็นสำคัญเลย แต่ก็จะมี ช่างบางท่านนะครับก็จะมีส่วนผสมของ สังกะสีหรือว่าตะกั่วนะครับ ส่วน ภาพนี้ก็จะเป็นเทวรูป พระพรหมนะครับ อันนี้พระพรหมนักเรียนพอจะนึกออกไหมครับที่จะมี หน้าของท่านอยู่สี่หน้าเลยนะครับ พระพรหม ภาพนี้ก็จะเป็นงานที่แกะมาจากหินนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีการ ชำรุดนะครับไปตามกาลเวลานะครับ จะมีความคงทนน้อยกว่า พวกโลหะนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับเป็นเทวรูป พระพิฆเนศนะครับ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า ท่อนบนศีรษะของท่านพระเศียรของท่านก็จะเป็นช้างนะครับ ส่วนท่อนล่าง ก็ยังเป็น เคล้าโครงของคนหรือว่าของมนุษย์อยู่นะครับ พระพิฆเนศ ภาพนี้นะครับเป็นงานแกะสลักมาจากไม้นะครับ เป็นไม้สักทองนะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปปั้น เทวดานะครับ จะเป็นงานลอยตัวนะครับเห็นรอบด้านเลยนะครับ เทวดารูปนี้ก็เป็นงาน ปูนปั้นนะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น งานหล่อเทียนนะครับ เป็นนางฟ้านะครับ เท่าที่ดู น่าจะเป็นเรื่องของมหาชนกนะครับ นางมณีเมขลามาอุ้ม มหาชนกนะครับ ให้ข้ามจากแม่น้ำจากทะเลนะครับ ส่วนภาพนี้จะมีความแตกต่างจากสองภาพแรกนะครับ ก็จะเป็นงานปูนปั้นนะครับแต่จะเป็นงาน ประติมากรรม นูนสูงนะครับ จะมีบางส่วนที่ยังติดอยู่กับผนังนะครับจะไม่ลอยตัวออกมานะครับ จะมองเห็นไม่รอบด้านเหมือนกับสองภาพแรกนะครับ นักเรียนดูนะครับนี่ฮะบางส่วนที่ติดอยู่กับพื้นผนังอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ยังไม่ลอยตัวออกมานะครับยังมีบางส่วนที่ติดอยู่กับผนังเขาเรียกว่า ประติมากรรมนูนสูงนะครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนอีกประเภทหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น ยักษ์นะครับเป็นงานปูนปั้นนะครับ มีการประดับสีสันที่สวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ เต็มตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นยักษ์เหมือนกันนะครับ เป็นยักษ์ วัดโพนะครับ จะมีศิลปะของจีนนะครับนักเรียนจะสังเกตจะมี ศิลปะของจีนมาผสมเข้าไปด้วยนะครับ ประติมากรรมตกแต่งนะครับ มาดูประติมากรรมตกแต่งก็จะเป็น ประติมากรรมที่ใช้ในการตกแต่งสถาปัตยกรรมเช่นพวก ตกแต่งโบสถ์วิหารนะครับปราสาทราชวังนะครับ ก็จะมีลายหน้าบันนะครับ นี่ก็จะเป็นลายหน้าบันนะครับ อันนี้เป็นลายหน้าบัน ของพระอุโบสถวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ประติมากรรมตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพคันทวยนะครับ เป็นงานปูนปั้นนะครับ นี่ก็จะเป็นงาน น่าจะเป็นงานปูนปั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานไม้นะครับ แล้วแต่ว่าเรา ใช้ประดับตกแต่งกับ งานสถาปัตยกรรมที่เป็นไม้หรือเป็นปูนนะครับก็จะ เลือกวัสดุตามนั้นนะครับ ส่วนหน้าที่ของคันทวยนะครับก็จะมีหน้าที่ แบกรับน้ำหนักระหว่าง อย่างนี้นะครับ ชายคานะครับหลังคากับเสานะครับ เพื่อให้แข็งแรงนะครับ เพื่อให้หลังคากับ เสารับน้ำหนักได้แบบแข็งแรงนะครับไม่พังทลายลงมานะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับรับน้ำหนักแบบนี้นะครับ หรือว่ารับน้ำหนักกับฝาผนังนี้ก็ได้นะครับ ประติมากรรมตกแต่งนะครับ นี่ก็จะเป็นบัวหัวเสานะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นเสาสีขาวๆนะครับ ตรงหัวบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีการตกแต่งเป็นลายบัวนะครับ ให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แทนที่จะเป็นเสาโล้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบใกล้ๆกันนะครับ นี่ครับลายมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเหมือนดอกบัว นะครับ ดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมีการประดับกระจกด้วยนะครับ ทำให้ ดูดีดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ประติมากรรมตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพปูนปั้นนะครับ แต่จะเป็นงานนูนต่ำนะครับ จะเป็น ปูนปั้นลวดลายต่างๆนะครับ ลวดลายไทยประดับอยู่ตามผนังนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ภาพปูนปั้นนูนสูงนะครับ ก็จะมีความนูนสูงออกมามากกว่านูนต่ำนะครับ แต่ยังไม่หลุดออกมาเป็นรอยตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานปูนปั้นลายหน้าบันนะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น งาน ปูนปั้นแบบลอยตัวนะครับ อันนี้เป็นส่วนของหางหงส์นะครับ ส่วนนี้ที่เป็นรูปยักษ์นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นงาน ลอยตัวมองเห็นรอบด้านเลยนะครับ ประติมากรรมไทยแบบร่วมสมัยนะครับ ประติมากรรมไทยแบบร่วมสมัยนี้ก็จะเป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพล จาก อารยธรรมและความเจริญแบบตะวันตกนะครับ ที่เข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับ ก็จะทำให้เกิดแนวความคิดในการสร้างสรรค์งานใหม่ๆขึ้นมานะครับ เช่นอนุสาวรีย์นะครับ ประติมากรรมประดับอาคารต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังรวมไปถึงผลงานที่แสดงออกแบบโดยอิสระนะครับ แล้วก็ตามอิสระและความคิดส่วนตัวของ ศิลปินแต่ละท่านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าใครมีโอกาส ได้ไปก็ลองไปแวะชมดูนะครับ ส่วนภาพนี้ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับอยู่ที่วงเวียนใหญ่ กรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับ ภาพนี้นะครับ ก็คือ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 5 นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าพระบรมรูปทรงม้านั่นเองนะครับ จะตั้งอยู่ที่เขตดุสิต กรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ ประติมากรรมลอยตัวนะครับใช้ตกแต่งอาคารนะครับ อันนี้มีชื่อว่า โลกุตระนะครับ เป็นผลงานของ ศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอนะครับท่านเป็น ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2541 ด้วยนะครับ ผลงานชิ้นนี้สร้างมาจาก วัสดุก็คือไฟเบอร์กลาสนะครับ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานครนะครับ คำถามหลังเรียนนะครับครูโจมีคำถามหลังเรียนให้นักเรียนลอง ตอบดูนะครับ ข้อใด คือประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ ข้อกอนะครับ ข้อขอนะครับ ข้อคอนะครับนักเรียนลองดูนะครับ เก่งมากครับข้อขอไข่นั่นเองนะครับ เพราะว่าได้ โครงสร้างมาจากคนนั่นเองนะครับ ส่วนข้อกอและข้อคอนะครับก็จะเป็น ประติมากรรมที่ใช้ตกแต่งนะครับ ส่วนมากก็ประติมากรรมของไทยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คำถามหลังเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับภาพนี้นะครับเป็น ประติมากรรมที่มีวิวัฒนาการ ตรงกับข้อใดนะครับ ข้อกอประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ ข้อขอประติมากรรมตกแต่งนะครับ นักเรียนลองตอบดูนะครับอันนี้ไม่ยากน่าจะตอบได้นะครับ เก่งมากครับ ประติมากรรมตกแต่งนั่นเองนะครับ คำถามหลังเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับ นักเรียนลองดูภาพนี้นะครับว่าเป็น ประติมากรรมที่มีวิวัฒนาการตรงกับข้อใดนะครับ ข้อกประติมากรรมรูปร่างจากคนนะครับ ข้อขอ ประติมากรรมตกแต่งนะครับ ข้อนี้ไม่ยากนักเรียนน่าจะตอบได้นะครับ เก่งมากครับ ประติมากรรมรูปร่างจากคนนั่นเองนะครับ เพราะว่าได้ เค้าโครงรูปร่างมาจากคนนะครับ มาดูคำถามหลังเรียนอีกข้อหนึ่งนะครับ ภาพใดคือภาพของคันทวยนะครับ ข้อกอนะครับ ข้อขอนะครับ ข้อคอนะครับ นักเรียน ลองดูภาพแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับ เก่งมากครับ ขอไข่นั่นเองนะครับ ส่วนภาพกอไก่ก็จะเป็นช่อฟ้านะครับ ส่วนคอควายนะครับก็จะเป็น หางหงส์นะครับ คำคมภาษาศิลป์นะครับ คุณค่าของการเกิดมา ไม่ใช่ความร่ำรวย หรือเกียรติยศ แต่มันคือความสุข จากการเป็นผู้ให้นะครับ เป็นคำกล่าวของศาสตราจารย์เมธี ดร.เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์นะครับ ท่านเป็นศิลปินชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ได้รับเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์นะครับ ในปีพุทธศักราช 2554 นะครับ สำหรับวันนี้ ครูโจก็ขอจบเนื้อหาเพียงแค่นี้นะครับ นักเรียนอย่าลืมทบทวนแล้วก็ทำการบ้าน ส่งครูโจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ